เมื่อพ่อตาจอมผื่นต้องสอนลูกเขยให้ลันลาเพื่อแก้ปัญหาชีวิตคู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Men in Hope เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากจะเจอพระเอกนามว่าออนเดย์ลูกเขยขี้อายคนซื่อที่ไม่เคยคิดนอกใจเมีย ส่วนพ่อตานามว่าลูดอฟ แกเป็นแท็กซี่หูดำมักจะแอบนอกใจเมีย วันนี้ก็เพิ่งสอยสาว เดินตัวเบาขึ้นรถกลับบ้าน จากนั้นพ่อตาก็ไปรับพระเอกสาย เขาก็ถามแกว่าแวะสอยสาวอีกแล้วใช่ไหม ซึ่งแกก็ยอมรับแถมสั่งลูกเขยห้ามปากโป้ง พอกลับถึงคอนโด เมียพระเอกชื่ออลิสก็บ่นชุดใหญ่ที่กลับช้า ซึ่งเธอคือนางเอกและเป็นลูกสาวของพ่อตา เธอเป็นสาวเจ้าระเบียบบ่นพระเอกได้ทุกเรื่อง ต่างกับแม่เธอที่หวานกับพ่อไม่เคยเปลี่ยน ระหว่างเตรียมงานวันเกิดลูกของพระเอกกับนางเอก เธอก็ยังสงสัยว่าทำไมกลับบ้านช้า พ่อตาเลยแถว่าเราไปเล่นสนุกมา คืนพรุ่งนี้ก็จะไปกันอีก ส่วนพระเอกคนซื่อก็เอออตามน้ำไป ในงานเลี้ยงวันเกิดเราจะได้เห็นว่าคู่ของพ่อตาที่แต่งงานมา 30 ปี ก็ยังดูหวานไม่เคยเปลี่ยน ต่างกับคู่พระเอกที่เพิ่งแต่งงานมา 10 ปี ความหวานก็เริ่มจืดชืดแล้ว ส่วนเรื่องบนเตียง พ่อตากับแม่ยายก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ต่างกับคู่พระเอกที่ต้องทำเป็นหน้าที่ เพราะนางเอกอยากมีลูกเพิ่ม ซึ่งคืนนี้ก็ต้องทำ แต่พระเอกดันเป็นตะคริว เพราะเขาไร้อารมณ์ร่วม รุ่งขึ้น พระเอกก็ปรึกษาพ่อตาว่ามีเทคนิคอะไรถึงได้ปึงปังกับเมียตลอด พ่อตาก็บอกว่าแกใช้วิธีจำภาพสาว พอทำการบ้านกับเมียก็จะนึกถึงสาวพวกนั้น ซึ่งแกทำมานานแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อเมียอีกเลย จากนั้นพระเอกก็ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารของนางเอก กิจการก็เริ่มจะแย่ เพราะมีเชฟที่อ่อนหัด รสชาติอาหารเลยห่วยแตก พระเอกฝันอยากเป็นเชฟ เขาก็บอกนางเอกว่าให้เขาเป็นเชฟยังดีกว่า แต่เธอไม่รับฟังบอกเป็นเด็กเสิร์ฟก็เหมาะแล้ว ในคืนนั้นพ่อตาก็ไปโต๊ะสนุกตามที่เคยบอกเมียไว้ โดยใช้พระเอกเป็นข้ออ้างเพื่อแอบเมียมาเจอสาว ซึ่งในระหว่างนั้นสาวที่นัดไว้ก็เข้ามา หนุ่มๆถึงกับตะลึง เพราะเธอหิ้วแตงโมมาด้วย เธอชื่อว่าโลต้า เป็นสาวนักเต้นสุดแซ่บ พอได้เจอพระเอก เธอก็เหมือนจะถูกชะตา ระหว่างสั่งเครื่องดื่ม พระเอกก็บ่นพ่อตาว่ากล้านอกใจเมียได้ไง ซึ่งแกก็สอนเขาว่า หัดทำตัวลั้นลาบ้าง จะได้เลิกเป็นผู้ชายน่าเบื่อ แกดูออกมานานแล้วว่าลูกสาวแกกำลังเบื่อเขา จากนั้นสองหนุ่มก็เล่นสนุกกับโลต้าซึ่งเธอก็แซบไม่พักเพราะเส้นผมมันเข้าตาแทงสนุกไม่ถนัดเธอเลยถอดเกงลิงแล้วใช้มันมัดผมซะงั้นพ่อตากับลูกเขยก็นั่งตาแข็งเลยทีนี้พากันนั่งเซฟภาพจะจำไปใช้งานที่บ้าน จนตอนจะกลับพ่อตาก็ถอดเสื้อพระเอกไปให้โลต้าที่เริ่มหนาวแล้วแกก็ไล่เขากลับบอกต้องรีบไปหาเมียส่วนพ่อตากับโลต้าก็พากันไปกินแตงโม เวลาต่อมาระหว่างพระเอกเตรียมปิดร้านเขาก็ได้เจอโลต้ากำลังนั่งรอสั่งอาหาร พระเอกก็โชว์ฝีมือแถมคุยกันอย่างถูกคอจนเธอเริ่มพูดอ่อยว่าตั้งใจมาหาเขาแต่ลืมเอาเสื้อมาคืนอยากให้ตามไปเอาที่บ้าน พระเอกก็ไม่รอช้าตามโลต้าไปเอาเสื้อซึ่งเธอก็สารภาพว่าเธอถูกชะตากับเขาก็เลยตั้งใจอ่อยตั้งแต่ที่เธอถอดเกงลิง จากนั้นพระเอกก็ตัวเบากลับบ้านโม้นางเอกว่าเจอเพื่อนแต่ด้วยเซนส์มนุษย์เมียเธอดมเสื้อแล้วแปลกกลิ่นแถมเจอเกงลิงโลต้าซะงั้นพระเอกก็งานเข้าต้องเอาตัวรอดเพราะกลัวด้วน เขาบอกของกิ๊กพ่อตาซึ่งแกก็ยอมรับเพราะวันไปแทงสนุกโลต้าก็ถอดเกงลิงจริงๆแถมแกยังไม่รู้ว่าพระเอกโบ๊บาเธอแล้วส่วนแม่ยายก็โกรธมากไล่แกไปนอนห้องเก็บของ พระเอกก็ตามไปขอโทษซึ่งแกไม่ได้โกรธแถมยังเล่าให้ฟังว่าก่อนจะขับแท็กซี่แกเป็นนักออกแบบรถไฟเหาะจะหาแรงบันดาลใจจากส่วนเว้าส่วนโค้งสาวๆซึ่งแกหลงไหลมันมากแอบเมียทำจนเป็นนิสัยและตลอด30 ปีนี่เป็นครั้งแรกที่เมียจับได้ และในขณะเดียวกันแม่ยายก็นั่งปรับทุกข์กับลูกสาวว่าตลอด30 ปีแม่รู้ทุกครั้งที่โดนนอกใจแต่แม่ทำเป็นไม่เห็นบ้างยอมปล่อยวางไปบ้างจนประคองชีวิตคู่มาได้ นางเอกก็ถึงกับงงที่แม่ใจดีขนาดนี้ วันต่อมาพ่อตาก็ไปหาโลต้าที่กำลังซ้อมเต้นอยู่แกเอาเกงลิงไปคืนบอกว่าเมียแกเจอมันโลต้าก็บอกขอโทษแต่เราสองคนไม่ได้ทำผิดเพราะยังไม่มีอะไรกันแต่พ่อตาก็พูดหยอดหวังจะสานสัมพันธ์ต่อเพราะเมียก็เข้าใจผิดไปแล้วแต่โลต้าก็ปฏิเสธบอกว่าเธอมีแฟนแล้ว และในขณะเดียวกันระหว่างแม่ยายทำงานเธอก็ได้รับกระเป๋าที่พ่อตาส่งไปง้อ แต่ระหว่างจะกลับบ้านสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเธอประสบอุบัติเหตุโดนรถชนจนเสียชีวิต พ่อตาก็เสียใจมากถึงแม้แกจะเจ้าชู้แต่ก็รักเมียคนนี้มาก แกมักรำลึกถึงเมียด้วยการให้ดอกกุหลาบตรงจุดที่เธอโดนรถชน หลังจากนั้นมาพ่อตาก็กินแต่เหล้าจนไม่ค่อยมีสติ นางเอกโทรไปหาดันคว้าเตารีดมาคุยซะงั้น ซึ่งเธอก็เป็นห่วงบอกให้เลิกกินเหล้าสักทีไปหาสาวแบบแต่ก่อนก็ได้ นางเอกบอกอีกว่าแม่รู้ทุกครั้งที่โดนนอกใจแต่ให้อภัยมาตลอดมันก็ยิ่งตอกย้ำพ่อตาให้รู้สึกผิดเข้าไปอีก และในขณะเดียวกันพระเอกก็ติดโลต้ามากแอบไปหาทุกวันโดยเขาโกหกนางเอกว่าจะออกมาเรียนเทนนิส วันหนึ่งพระเอกกับโลต้าแอบไปจู๋จี๋กันบนรถเด็กๆมาแข่งวิ่งก็ไม่วิ่งและแอบดูรถมีไฮดรอลิกแต่ในระหว่างนั้นโลต้าดันเตะเกียร์รถไหลไปชนต้นไม้ซะงั้น พอกลับไปเจอนางเอกเขาก็โม้ว่าเบรกแตกซึ่งเธอก็หัวเสียบ่นว่าร้านก็ใกล้เจ๊งยังต้องมาเสียเงินซ่อมรถพระเอกเลยฮึดขึ้นมาบอกถึงเวลาเปลี่ยนแปลงร้าน เขาอาสาจะเป็นเชฟพิสูจน์ฝีมือให้เธอเห็นพอทุกคนได้ลองชิมก็พบว่ามันอร่อยมาก นางเอกก็ใจอ่อนยอมให้พระเอกเป็นเชฟส่วนเชฟเก่าก็เป็นเด็กเสิร์ฟกิจการก็ไปได้สวยมีลูกค้าแน่นร้านตลอด นางเอกก็เริ่มเปลี่ยนไปสวีทกับพระเอกมากขึ้นแถมวันนี้ดันปึงปังพากันนวดแป้งในครัวซะงั้น เวลาต่อมาระหว่างครอบครัวพระเอกกำลังเตรียมของขวัญคริสต์มาสโลต้าก็ดันโทรมาบอกว่าอยู่หน้าคอนโดพระเอกก็โลกเลยทีนี้โม้เมียว่าไปทิ้งขยะเพื่อจะออกไปเจอโลต้าเธอก็โชว์ชุดคอเซ็ตที่พระเอกเพิ่งซื้อให้ซึ่งเธอบอกมันเล็กไปหน่อยแต่พระเอกก็ยังโลกขอให้เธอกลับไปก่อนโลต้าก็ให้ของขวัญก่อนที่เขาจะกลับขึ้นไป จากนั้นครอบครัวพระเอกก็แลกกันให้ของขวัญคริสต์มาสนางเอกได้ชุดคอเซ็ตที่เหมือนของโลต้าเป๊ะแต่เธอบอกมันใหญ่ไปหน่อยซึ่งดูเหมือนพระเอกจะให้ชุดสลับกันซะงั้น รุ่งขึ้นโลต้าก็ทำเซอร์ไพรส์บุกไปหานางเอกที่ร้านพอพระเอกเห็นโลต้าเขาก็โลกเลยทีนี้จนนางเอกก็เข้าครัวมาและบอกพระเอกว่าโลต้ามาสมัครงานแล้วเธอก็ให้เขาไปแนะนำตัวกับโลต้าบอกว่าเขาเป็นสามีและเป็นเชฟประจำร้าน ซึ่งนางเอกก็รับโลต้าเป็นเด็กเสิร์ฟแถมจ้างเป็นแม่บ้านให้มาอยู่ห้องพ่อตาซะงั้นเธอบอกพระเอกว่าจะให้โลต้าดูแลพ่อสวยแซ่บขนาดนี้พ่อต้องหายซึมเศร้าแน่ หลังจากนั้นมาทุกคนก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันจนเริ่มสนิทกันมากขึ้นแต่ดูเหมือนพระเอกจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ วันหนึ่งพ่อตาก็ออกไปขับแท็กซี่พระเอกก็ใช้โอกาสนี้แอบเข้าไปเคลียร์กับโลต้าว่าเขาไม่เห็นด้วยที่ต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้แต่เธอก็แย้งว่าเธอมีความสุขดีที่ได้อยู่ใกล้ชิดเขาแล้วเธอก็เริ่มอ่อยชวนพระเอกเปิดศึกซะงั้น และในขณะเดียวกันพ่อตาก็ไปมอบดอกกุหลาบรำลึกถึงเมียอีกเช่นเคยแต่กลับเจอพิรุธเพราะในกระถางมีดอกทิวลิปพ่อตาก็สงสัยขึ้นมาว่าใครเอามาให้เธอ แกกลับไปค้นข้าวของ ซึ่งก็เจอดอกทิวลิป พร้อมกับรูปคู่ที่ซ่อนไว้ จนพ่อตาได้รู้ว่าเธอคบชู้กับหมอนวด เธอนวดกับเขามาตลอด10 ปี พอแกโดนนอกใจบ้าง ก็รู้สึกรับไม่ได้ และบอกพระเอกว่าจะไปตามล่าหมอนวดนั่น พ่อตาก็ไปดักรอ จนได้เจอชายตาบอด ซึ่งก็คือหมอนวดนั่น แกก็เข้าไปต่อว่าที่แอบคบชู้กับเมียแก หมอนวดเลยสวนกลับว่าเธอต้องการความรัก แต่พ่อตาให้เธอไม่ได้ เธอรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะโดนนอกใจมาทั้งชีวิต และเธอชอบดอกทิวลิป ไม่ใช่ดอกกุหลาบ พ่อตาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอชอบไม่ชอบอะไร หลังจากหมอนวดกลับ พ่อตาก็นั่งเมาฟูมฟาย จนพระเอกมารับ แกก็ระบายออกไปว่า รู้สึกเกลียดตัวเองที่ละเลยคนรักไป กว่าแกจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้ว พระเอกได้ฟังแบบนั้น เขาก็รู้สึกผิดต่อนางเอก วันต่อมา ระหว่างโลต้าเก็บเสื้อ นางเอกสังเกตเห็นชุดคอเซ็ตที่เหมือนเธอเป๊ะ โลต้าบอกอีกว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่ามันไซส์เล็กไป นางเอกได้ฟังแบบนั้น เซนส์มนุษย์เมียก็ทำงาน เธอเริ่มสงสัยพระเอก เลยแอบดูพฤติกรรมเขา แต่ในระหว่างนั้นเชฟคนเก่าก็จับก้นเธอ นั่นเพราะทั้งคู่เคยแอบคบชู้กินตับกัน แต่เธอบอกเลิกนานแล้ว ส่วนเชฟนั่นก็ยังตื้อ เธอเลยขู่จะไล่ออกถ้าไม่เลิกยุ่งกับเธอ และในขณะเดียวกัน พระเอกก็โทรไปโรงแรม แถมเขียนโน้ตอะไรบางอย่าง นางเอกเห็นก็แอบสืบ จนรู้ว่าเขาโทรไปโรงแรมที่ชื่อแม็ก และในคืนนั้นพ่อตาก็ไปส่งลูกค้า แต่ดันเห็นพระเอกกำลังเดินเข้าโรงแรมแม็ก เขาแอบไปเจอโลต้าดินเนอร์ฉลองวันเกิดเธอ แต่เขากลับบอกเลิกเพราะรู้สึกผิดต่อนางเอก โลต้าก็เสียใจมาก ถามว่าที่นัดมาดินเนอร์เพื่อจะบอกเรื่องนี้ใช่ไหม แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็ตามมา พระเอกโลกเลยทีนี้ โลต้าก็เรียกนางเอกให้มานั่งโต๊ะเดียวกัน ส่วนพระเอกเอาตัวรอดมุดหลบใต้โต๊ะซะงั้น ส่วนโลต้าก็บอกนางเอกว่าเธอมากับแฟน อีกสักพักเดี๋ยวก็โผล่มา โลต้าบอกอีกว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง แล้วก็เล่าถึงนิสัยแฟน ซึ่งนางเอกก็เริ่มคุ้น เพราะมันคือนิสัยพระเอก เธอเลยถามไปว่าใช่คนที่เธอรู้จักไหม แต่ดันโดนขัดจังหวะ เด็กเสิร์ฟมารับออเดอร์พอดี พระเอกเลยเอาตัวรอด แอบมุดหนีไปกับรถเข็น เขารอดจากตรงนั้นมาได้ แต่ก็ดันไปเจอพ่อตา พระเอกก็ขอโทษและขอให้พ่อตาช่วย เขาสำนึกผิดแล้วและเขารักนางเอกมาก และในขณะเดียวกัน โลต้ากำลังจะบอกว่าแฟนเธอคือพระเอก แต่ก็ดันโดนขัดจังหวะ เพราะมีเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิด หลังจากเธอเป่าเทียน พ่อตาก็เข้ามาบอกรัก และบอกนางเอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ส่วนโลต้าก็ช็อกจนเธอพูดอะไรไม่ออก พ่อตาบอกอีกว่าตั้งแต่เธอมาอยู่ด้วย แกก็เริ่มมีความสุข อยากใช้เวลาที่เหลือกับเธอ ซึ่งดูเหมือนว่าแกจะพูดออกมาจากใจ โลต้าก็สัมผัสได้และดูเหมือนเธอจะใจอ่อน ส่วนนางเอกก็โล่งใจ จากนั้นเธอก็ขอตัวกลับ พอกลับไปถึงบ้าน นางเอกก็เจอเซอร์ไพรส์ที่พระเอกเตรียมให้เธอ เขาบอกว่าอยากฉลองที่เราสองคนยังรักกัน นางเอกก็เซอร์ไพรส์กลับ บอกว่าเธอกำลังตั้งท้อง พระเอกก็ดีใจมาก จูบนางเอกไปชุดใหญ่ แล้วเขาก็แถว่าเพิ่งจะโทรสั่งอาหารจากโรงแรมที่ชื่อแม็ก นางเอกก็หายข้องใจที่คิดว่าเขานอกใจเธอ เวลาต่อมาทุกคนก็อยู่ร่วมกัน โลต้ากับนางเอกก็ท้องโตกันทั้งคู่ พระเอกก็บอกพ่อตาว่าจะดูแลเด็กๆเอง ซึ่งแกก็เซอร์ไพรส์ว่าแอบกิ๊กกักกับโลต้าตั้งแต่ที่เธอมาอยู่ด้วย ส่วนเด็กในท้องก็เป็นลูกของพ่อตาเอง พระเอกก็หายข้องใจเพราะเขาป้องกันทุกครั้งที่ได้เปิดศึกกับโลต้า จากนั้นทั้งสี่คนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พ่อตากับโลต้าก็มีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคน จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ